วันนี้เขาเปิดเผยแล้วว่าส้มกับแดงนั้นจับมือกันได้นะครับแล้วก็จับมือจริงๆที่ผ่านมานะครับผมเคยเรียนมาตลอดว่าส้มกับแดงนั้นพวกเดียวกันนะครับตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายทุนสําคัญของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่รุ่นพ่อธนาธร สวัสดีครับมาพบกับผมเทสศักดิจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวสนการวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณน,นะฮะกับพิทาที่มีการเจอกันในงานแต่งกลางกรุงเทพม,มหานคร ผมก็พยายามจะองกท่านในทุกคนเอาให้แตก้าวเดินงหญ่ให้แตกก้ามเดินให่ให้เดนอหของสุขรัพย์เราไประสบการณ์เป็นอย่างนีก็วันนี้เราเห็นเราเห็นว่าเรมือดีกว่า ส่งสัญาณความสัมชีแลระดังภาคม็นก็เป็นการกรนได้ตผมเชื่อว่าภาคการเมืงที่รูปทั้ก็เมื่อไหรบุ่มกันใหกันไ้รุ่กรรู้ันรเางนไ้าา็อาจจะร่วมงานกันได้รับ บรรยากาศดีๆเพราะคุณรพัตรสอนกับคุณธนาธรแต่งงานกันมากกว่านะครับ <c oughs> กน็น่าจะเป็นบรรยากาศดีๆที่เป็นเรื่องความรักที่เรามาเฉลิมฉลองกันนะครับก็คงไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมแต่อย่างใดแต่ว่าเนื่องจากว่าเคยเป็นอดีตหัวหน้าพักก้าวไกลแล้วก็ช่วยคุณมิง้งรพัตรสอนหาเสียงบ่อยไปลำปางบ่อยพอ,อคุณมิ้งเชิญมาผมก็เลยเดินทางมาเป็นประธานในงานแต่งงานก็เท่านั้นเองครับไม่ได้มีในยะทางการเมืองแต่อย่างใด ก็คงเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้วการเมืองแต่อย่างใดหรอกครับเท่าที่เท่าที่ทราบก็คงจะเป็นในช่วงหาเสียงในช่วงสองปีที่ผ่านมาที่ทั้งคู่ก็เป็นสสลำปางเขตสองกับเขตสี่ก็คงจะลงพื้นที่ใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็มีโอกาสได้พบเจอกันแล้วก็เรื่องของความรักก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมน่าเฉลิมฉลองคงไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานหรืออะไรในลักษณะน,นั้นหรอกครับ ก็ผมก็คงคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองหรือหรือเกี่ยวกับบรรยากาศการเมืองโลกทั่วไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองจริงๆผมว่าก็คงสภาคงจะเหมาะสมกว่าเพราะว่าผมเองก็โดนตัดสิทธิ์แล้วคุณชัยธวัฒน์เองก็ถูกตัดสิทธิ์แล้วมาฐานะในประธานเจ้าสาวจริง,รงๆคงไม่ได้มีในย้าทางการเมืองพื้นที่ในการพูดคุยในาการเมืองก็น่าจะอยู่ที่สภาแล้วคนที่น่าจะคุยก็คงจะเป็นคุณนัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิกับคุณแพรยท์าทวัฒน์ชินวัตรมากกว่าไม่ใช่พวกผมหรอครับ คนละเรื่องกันเลยครับความรักก็คือความรักการเมืองก็คือคาก,ก,อกอารเกกมืองก็คงเป็นเรื่องของคนสองคนที่เขามีความรักด้วยกันซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งดีเพราะว่าผมก็คิดว่าเ,เขาเรียกว่าคอรมอที่สํคาคัญที่สุดในชีวิตคือคอรมอครอบครัวถ้าครอบครัวเข้าใจซึ่งกันและกันสนับสนุนกันเนี่ยก็เชื่อว่าทั้งคู่ก็จะทําหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้สมกับที่พี่น้องชาวลำปางให้ความไว้วางใจมาก็คงจะเป็นเรื่องของคนสองคนครับ ผมก็คิดว่าต้องให้เกียรติเจ้าบ่าวเจ้าสาววันนี้คงไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมจะคุยอะไรที่มันเจาะจงอีทั้งนั้นเกี่ยวกับการเมืองอย่างที่บอกเรื่องของการเมืองก็เราก็มีนายกรัฐมนตรีอยู่มีผู้นําฝ่ายค้านอยู่มีสภายอยู่ก็คงจะเป็นพื้นที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องการเมืองของผมว่าคุณทักษิณก็คงไม่มีอะไรพิเศษครับ เชื่อเชื่อใจในตัวคุณวิงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าเขาเป็นคนที่แยกแยะได้เรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับหน้าที่เขาก็คงจะพยายามแน่นอนว่าสร้างครอบครัวที่เข้มแข็งเพื่อที่จะเป็นแายสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะดูแลพี่น้องชาวลำปางได้มากขึ้นเรื่องของการเมืองก็คือเรื่องของการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับครับยังสู้เต็มที่เหมือนเดิมแน่นอนแล้วก็เชื่อเชื่อมั่นในตัวคุณวิงครับแล้วแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณธนาทรด้วยธนาทรเจ้าบ่านนะไม่ใช่ธนาทรจึงรวบรวมิี ดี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 นี่จะได้เจอกันบ้างไม่ได้เจอกันเลยเขาที่ผ่านมาเหมือนก็อาจจะไปจังหวัดเดียวกันแต่ว่าไม่ได้เจอกันไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยดีได้จะได้นั่งคุยกันเจะพคุยเนประเด็นอะไรบ้างคะประเด็นเดี๋ยวมันก็มีเองครับแต่วันนี้น่าจะได้คุยกันเรื่องหาเสียงอบจด้วยไหมคะน่านคงไม่ได้คุยเรื่องการเมืองคุยเรื่องบ้านเมืองบ้านเมืองนุยาครับนุญาครับขอบคุณมากครับ กัรนรอบนี้ก็เป็นการแต่งงานของสสเพื่อไทยกับสสของพรรคประชาชนที่มีทักษิณเป็นประธานในส่วนของพรรคเพื่อไทยพิทาก็เป็นประธานในส่วนของพรรคประชาชนนะครับพรรคส้มกับพรรคแดงเจ้าของก็มาเจอกันซึ่งทักษิณก็บอกสามารถพูดคุยกันได้สามารถเจรจากันได้ นะครับซึ่งในงานนี้นะสสทั้งสองฝ่ายนะันะกการเมืองทั้งสองฝ่ายก็มาทําการจุรจากันหลังจากสู้ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอย่างเต็มรูปแบบแต่มันมีนัยยะสําคัญครับในประเด็นพิธานลิมเจริญรัตกับทักษิณชินวัตรได้มาเจอกันในงานแต่งงานนะครับซึ่งงานแต่งงานนี้ก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็คนของพรรค ประชาชนนะครับสองฝ่ายได้มีการเจอกันนะฮะแล้วก็มีการทักทายกันคราวนี้มีการจับมือกันเกิดขึ้นนะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะวันนี้เขาเปิดเผยแล้วว่าส้มกับแดงนั้นจับมือกันได้นะครับแล้วก็จับมือกริงจริงที่ผ่านมานะครับผมเคยเรียนมาตลอดว่าส้มกับแดงนั้นพวกเดียวกันนะครับตระกูลจึงรุ่งเรืองกิจเป็นนายทุนสําคัญของพรรคเพื่อไทย ตั้งแต่รุ่นพ่อธนาทรแม่ธนาทรนะครับน้าธนาทรสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะก็อยู่กับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดเคยอยู่กับเดีกประย์มาแล้วก็ข้ามมาในฝั่งเพื่อไทยล่าสุดเงินบริจาคนะครับก็มาจากในเครือของบริษัทจึงรุ่งเรืองกิจโดยส่วนใหญ่เป็นอันดับหนึ่งนะครับส้มกับแดงคงเป็นคําตอบนะครับว่าเป็นพวกเดียวกันก่อนหน้านั้นที่จะมีการเลือกตั้ง ที่ผ่านมาพิธทาลิมเจลลิญรัต์ก็เดินทางไปพบทักษิณชินวัตรที่มาเลเซียโดยการนั่งรถไฟไปนะครับแต่วันนี้เขาเปิดเผยตัวต,วตนอย่างชัดเจนนะครับมีการจับมือกันชัดเจนระหว่างพิธทานะครับกับทักษิณชินวัตรคงเป็นคําตอบนะครับถึงแม้เขาจะแสดงเชิงนัยะว่าเอ้ยส้มแดงพวกเดียวกันนะครับจับมือกันได้คนรุ่นใหม่รุ่นเก่าจับมือกันได้แต่สุดท้ายเชิงนยยะก็คือส้มแดง เกี่ยวข้องกันทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยมีทักษิณเป็นแกนนำนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ 天希望。 you Keep...